รถครอบครัวราคาประหยัดนะคะ กับแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดเลย Honda นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่มาพร้อมกับ Honda BR V หนึ่งจุดห้า SV คันนี้รถปี สองพันสิบหก และราคาประหยัดมากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะ วันนี้นะคะได้เป็นรถสีขาวๆสวยๆเลยเนเน่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้าทุกคน กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะ ดันโลโก้ Honda ออกมานะคะ และตัดพื้นหลังด้วยสีแดงนะ คันนี้นะคะได้ได้เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ ไฟ daylight มีมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้ครบและด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ มาจับมาจองทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลย ให้ดูที่ด้านข้างนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมนะคะ ชอบความแต่งความเท่นิดนึงเนาะถึงจะเป็นรถครอบครัวแต่ชอบความหล่อความเท่นะคะ ก็เลยใส่แม็กแต่งมายางนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าคันนี้น้องเพิ่งเข้าเนาะยางนะคะ ก็เลยยังจะเป็นยางเก่าอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะจ๊ะ คันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนี่ก็คือสวยมากๆนะ คันนี้นอกจากจะได้ยางใหม่นะคะ เนเน่เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะ รอบคันค่ะ ด้ามจับและด้านล่างนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมทำให้ตัวรถดูสวยและโดดเด่นมากๆทุกคน นี่นะคะ เฮ้ย ลืมนะคะอ่ะเพราะว่าคันนี้นะคะ เราสปาด้านในไว้อยู่เนาะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวถ้าเราได้น้องเบาะมาเดี๋ยวน้องเนมารีวิวให้นะคะ คันนี้นะด้านหลังไอ้ด้านบนนะคะ มี rack ให้นะคะ มี rack ให้อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะนี่นะคะ ให้ดูเลยให้ดูเลย ด้านหลังนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนน้ำฝนอะไรมาครบนะลูกค้าระบบการไล่ฝ้าก็คือมาเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งด้านหลังด้วยโครเมียมนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ Honda BR V คันนี้นะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลยอ่ะ เปิดให้ดูนะ อันนี้ก็คือเราเอาไปสปาเบาะนะคะ ถอดเบาะไปสปากันสักนิดนึง เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ดูแลจัดการให้นะลูกค้าจ๋า คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ ต้องรีบทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่แล้วแหละ นี่จ้า นี่คือที่เราไปถอดไปสปาให้นะ เวลามาบุกจุดล้างแบบนี้นะทุกคน ถ้ามาช้ากว่าพี่ๆ คิว ซี นะคะ พี่ๆเขาก็จะเอารถไปทำนะคะ ไปดูแลไปถอดทำความสะอาดให้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอมีมาให้ครบลูกค้า ใครที่ถูกใจนะคะ จับจองได้เลยเนเน่รอรับสายอยู่นะคะ คันนี้ใครอยากรู้ราคาแล้วมาดูห้องเครื่องกับเนเน่ก่อนแล้วให้ตัดสินใจราคาคิดว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ อ้าว หาไม่เจอ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นี่นะคะ อุ้ยฝากระโปรงเบามาก ฝากระโปรงเบามากค่ะทุกคนคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวเครื่องยนต์ i V Tech นะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวแรงนะคะของ Honda นะ รอยมาร์กรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้มี เอ บี เอส มาให้ด้วยแบตเตอรี่เนเน่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ ดูแลให้ทั้งหมดนะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย รอยอาร์คยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวสปาห้องเครื่องให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ฟังราคาให้ดี เดี๋ยวเนเน่ขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนจ้า คันนี้นะคะ ใครที่สนใจราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ออกรถใช้เงินศูนย์บาท เพราะคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่อยากได้แล้วทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะจ๊ะ และใครที่สะดวกมาดูรถที่หน้าร้านอยากมาหาเนเน่นะคะ เข้ามาที่หน้าร้านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสาขาอรัญหรือสาขาชลบุรีนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลเลยค่ะเลยอายุน้อยร้อยโลค่ะลูกค้า วันนี้เนเน่มีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับลูกค้าที่จองกับเนเน่ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ โปรโมชั่น ซื้อรถแถมทอง แถมน้ำมันให้เต็มถังค่ะ อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ